สองหลังเลี้ยงเลยครับ ไหนหรือไง อุ้ยใส่ สวัสดีครับ ก็พามาใส่เบ็ดหาปลาอีกคือเก่าแล้วครับ มาหมายเดิมหมายเก่านี่แหละครับพี่น้อง หมายอ่างเก็บน้ำห้วยตะแบงครับ มื้อนี้ก็เอาเบ็ดมาหลายอยู่ครับ150กว่าอยู่ครับพี่น้องครับ ปลาครับ ลงมือใส่กันครับ มื้อนี้ก็มากับทีมงานอีกคือเก่าแล้วครับ พูนครับ สองคนไปทางพูนครับ ส่วนตัวผมอีกสองคนสิมาทางนี้ครับพี่น้อง สับไม้เก่าครับผมครับ ปลาครับ ลงมือกันครับ หลังแรกก็สิใส่อยู่นี่แหละครับ ไม้ทางนี้ปลาก็แล่นอยู่ครับ แต่ว่าสิเอาเบ็ดบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ยืนหัวคือเก่าแล้วครับ ผมก็ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วครับ กำลังย่างกลับครับพี่น้อง ส่องเบิ่งเบ็ดนำอยู่ครับ เผื่อมีโตมีแต้มให้ครับ ตาครับ คันมีโตมีแต้มก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นหลังนี่มีอาการครับพี่น้อง พู้นครับ โอ้ เกือบแนมบ่เห็นปลาครับ แนมบ่เห็นเบ็ดครับ แนมใส่ในป่าหญ้าครับพี่น้อง นี่ครับ แต้มแรกมาเลยครับ ใส่งามๆ เลยครับพี่น้อง มาครับ เก็บก่อนครับ นี่ครับ หลังนี้เห็นดึงอีกครับ โอ้ ปลาค่ออีกแล้วครับพี่น้อง ใสงามอยู่ครับ พู้นครับ นี่ครับ แต้มสองครับ มันหมานครับ มันหมานครับ แต้มสองมาแล้ว นี่แหละครับ นี่ครับ ทีมทั้งพู้นครับพี่น้อง สองคนครับ แล้วว่าได้สองแต้มคือกันครับ <laughs> นี่ครับ ใสงามอยู่ครับ อุ้ย ของเพิ่นมีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เลยครับ นี่แหละครับ รอบหัวค่ำครับ ได้ผู้ละสองโตแล้วครับพี่น้อง ไปครับ เมือบ้านครับ ถ้ามาลุ้นนำผมยามเช้าครับ สวัสดีครับ มาเก็บเบ็ดยามเช้ากันครับ มาลุ้นนำกันครับ ว่าหมายเก่าสิมีผลงานให้บ่ครับ ไปครับ นี่ครับ เห็นสามสี่หลังแล้วครับพี่น้อง คันคือเก่าอยู่ครับ ทางพู้นก็คือเก่าครับ อีกทีมหนึ่งสองคนก็ไปทางพู้นครับ ไปก่อนแล้วครับ จักเป็นจั่งใดครับพี่น้อง มีโตมีแต้มให้บ่ครับ ทีมทางพู้นครับ เมื่อคืนก็ได้ผู้ละสองโตครับ ทางผมก็ได้สอง ทางพู้นก็ได้สองครับ ลุ้นเบิ่งอีกยามเช้าครับ นี่ครับ มาหลังที่เจ็ดครับ เห็นมีอาการครับพี่น้อง อู้ ปลาค่อใส่ป่นครับ นี่ครับ หลังฝนขั้นนี้คือเก่าครับ หลังถัดไปครับ แต่หลังอีกถัดไปอีกหลังหนึ่งครับ เห็นดึงอยู่ครับพี่น้องมังหันครับ ใส่ใหญ่บ่ครับ ครับ เนาะ <laughs> เบิ่งใส่ปลามือนี่เดี๋ยวละครับพี่น้อง โอ้ มาครับ เก็บก่อนครับ นี่ครับ มีอาการนี่เลยครับ ใส่ปนนี้เลยครับพี่น้อง มื้อนี้บ่คือเลยครับ ยามเบ็ดได้หลายหลังเลยครับ กำลังได้ปลา2 โต3 โตครับ นี่แต่ใส่หน่อยๆครับพี่น้อง นี่ละครับ นี่แต่ปลาใส่ปนครับมื้อนี้ครับ บ่คืออีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ปลาเงียบแห้งครับ มื้อนี้ นี่ครับ หลายหลังเลยครับกำลังเห็นโตอีกครับพี่น้อง ผลขั้นทางหน้าก็คือเก่าครับ หลังไหนหลังไหนก็คือเก่าครับพี่น้อง คือสิบ่หมานดอกครับมื้อนี้ครับ นี่ครับมาอีกโตเลยครับ ใส่ปนอีกคือเก่าแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง อุ้ยเกือบหลุดแล้ว <laughs> เกือบสิหลุดแล้วครับ เก็บก่อนครับ เบื้องหลังนี่ติละครับ หัวจุ่มน้ำเลยครับ อยู่ให้บ่นี่ อยู่บ่ มันหลุดแล้วบ่ โอ้อยู่ครับ โอ้ บักหอยแหล่นจนหมุนเบิดครับพี่น้อง พูนครับปลาครับ เก็บก่อนครับ นี่ครับมาหลายหลังเลยครับ กำลังเห็นมีอาการอีกครับพี่น้อง พูนครับ สองหลังเลี้ยงเลยครับ ไหนเลยไง อุ้ยใสงามอยู่ครับ ยกเลยยกเลย <laughs> ไปพู้น ถือไปพู้นเลย ไปเบิ่งหลังพู้นพร้อม พู้นครับ อีกหลังครับ โอ้ ใส่เดียวกันครับพี่น้อง ใส่เดียวกันอยู่ ครับ สวยงามอยู่ครับ ครับ เก็บก่อนครับ นี่ครับ มาคันทางหน้าเห็นมีอาการอีกแล้วครับ พู้นครับพี่น้อง ขาวๆ ครับ ใสงามอยู่ครับ ใสงามอยู่ ใสงามอยู่ โอ้ มาแล้วครับ ใสงามอยู่ครับพี่น้อง ต้นนี้ครับ เบ็ดก็ยังบ่หลายนะครับ ยังประมาณสี่ห้าคันนี่มั้งพี่น้อง พู้นครับ หลังพู้นคือเก่าครับ หลังทางหน้านี่ก็คือเก่าครับ พู้นครับพี่น้อง อีกสองหลังสุดท้ายครับ โอ้ย สองหลังสุดท้ายก็คือเก่าครับพี่น้องครับ พู้นครับ กับหลังพู้นอีกหลังหนึ่งครับ พู้นครับ ทีมทางพู้นเพิ่นนั่งท่าเลยครับพี่น้อง ทางพู้นหมานอยู่บ่ ทางนี้บ่คือเลย บ่คุ้มเลยครับมื้อนี้ครับ ทีมนี้ก็ว่าบ่หมานคือกันครับ ได้ปลา3-4 โตแล้วว่า หมายเก่าบ่คืออีหลีครับพี่น้อง
มันตื่นรถโจ
<laughs> แปลกแห้งครับมื้อนี้ครับ ปลาบ่กินเบ็ดครับ หรือว่าปลาเบิดบ่ครับใส่รอบสองครับ
มันต้องเปลี่ยนไปเคลื่อน
ปลาครับ พูนครับ ไปเบิ่งของหนาอยู่พูนแล้วครับ อยู่รถแล้วครับ ใส่เบ็ดบ่ได้ปลาก็เมื่อยตัวครับพี่น้อง <laughs> ใส่ครับผลงานครับ
นี่ครับ เต็มๆเลยครับ
<laughs> ใส่หน่อยๆแห้งครับพี่น้อง นี่ครับของหนาครับ
เอ้ยมันดักตึกหมด
นี่ของซุ่มผมครับ
สนุกเลย
บ่คือเลยครับมื้อนี้ครับ สรุปว่ามื้อนี้บ่หมานเลยครับ หากินหมายเก่าบ่คือเลยพี่น้อง แต่คลิปหน้าสิพาไปอีกหมายครับ หมายอ่างเก็บน้ำคือกันแล้วครับ หมายเก่านี่คือสิเบิดเลยครับพี่น้อง ป้าครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับ จังไดก็ฝากพี่ป้านาอาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ
เดินของยังไงนอนตึกเกรด
นี่ครับ ผลงานร่วมครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
ก็ได้ทด